สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ HDLG E6150F ครับ หาปลาหาปลา เฮ้ย อย่ามาทางนี้นะ โอ้ยอัดจระบีไหมเนี่ย อัดจระบีไหมนี่
ไม่มีก็บอกมาบ้าง
ไอ้ชา จระบีไม่อ่านเลยนะ
ฮะ
จระบีทำไมไม่อ่านอ่ะ
ไปเอามาให้ด้วยแล้ว
โอ้ยตาย โอ้สวัสดีครับ กินข้าวก่อนบ่
พี่ก็บอกว่า
โอ้อัดจระบีน้อย อัดแอดออดแอดอยู่
เพิ่งเดินมาถึงเนี่ยเพิ่งเดินมาถึง
บ่เดินมาถึงบ่
เดี๋ยวตัดตุนมาด้วยนะ
นะครับ
เอาที่อัดให้หน่อย
เย้ ให้มิมเอามาให้มิมเอามาให้มิมเอามา
ฮะ วิ่งมาแล้วเมื่อกี้
เดี๋ยว บ่ไปแล้วบ่
มาแล้วไปแล้ว
เดี๋ยว
อัน
ป้า
เดินมานี่ไหม เดินมา ต้องมาเอาหมดเลย
ไหนครับ อันนี้ออกบ่
ฮะ
อันนี้ออกหมดเลยบ่
เอาแต่ท่อนี่นะ
อันนี้ปลายชาติครับ
มีบ่อปลานี่
อันนี้
มีปลาไหม
ฮะ
บ่อปลาไหม
เดี๋ยวเราไปดูปลากัน
เดี๋ยวมาพักผ่อนได้
อันนี้ ที่ของ ชาติเจริญทรัพย์เลยนะ
น้ำมาโอ้ย อันนี้เก็บปล่อยหญ้าไว้ ไม่ให้ขโมย
อันนี้จะลอกออกหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
หมดเลย
อ๋อ
เดี๋ยวให้ไอ้ทำเสียกลงไปเด้อ
บอ
ลงไปซอยอันดึงอย่างนั้นนะเบาะนะ
<laughs>
ฮะ
ไม่
นี่
มันน่าจะตักปลาได้นะพูดถึงมันมีปลาไหม
มีบ่อนู่นมี
บ่อนี้ล่ะ
30บ่อนี่มันใหญ่
บ่อนี้ใหญ่น่าจะไม่มี
เมื่อคืนเขาไปเอาปลาหมอ
อ๋อ
ซีพีนี่
อันนี้เลี้ยงปลาอะไรครับ
มีทุกอย่างปรากฏ ปลานิลปลาดุกปลานาเรา อันตะกแตนก็เลย
ตะกแตนจับ
ที่พักเลยเป็นตะกแตน
แล้วบ่
ไปดูไหมล่ะ
จับไปยัง
ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่
ดูอันนี้ก็ได้ไป
ตัวนู้นใหญ่กว่า
เออเอาตัวนู้นไป
เดี๋ยวจับ
เดี๋ยวเราอันนี้
เดี๋ยวจะ ดึงผักตบออกด้วยมั้งนี่
อ๋ออันนี้จะเอาผักตบเอาอะไรออกบนบ่
อันตราย คือการขโมยไง
กันขโมย
ผมไม่ค่อยได้มาถ้าผักปลามันก็จะวิ่งซ่อนเนาะเวลาคนมาเนาะก็ช่วยได้เนาะ
เออได้ไม่ต้องเอาออก
แต่มันเอาออกง่าย จ้าง วัยรุ่นกัมพูชาวันหนึ่งก็เสร็จแล้ว
พาไปดู
อันนั้นจะฉีดก็ฉุดนะ
พาไปดูไอ้นั่นหน่อย
อย่าง
ตะกแตนปลาตังก้า
โอ้ โหไก่นี่ เดี๋ยวดู
ดู
ตกลงสวนหรือไอ้ หรือหญ้า ฮะ
<laughs>
มันปลูกอะไรปลูกหญ้าหรือปลูกอะไรนี่
อันนี้ของตำรวจหมดเลยป่ะ ไหนของเสียชาติถึงตรงไหนตรงนี้ป่ะ
เดี๋ยวนี้แหละเอาแค่นี้พอ
อุ้ยทำไมได้น้อยทำไมได้น้อยแท้
โอ้ยเดี๋ยวจะทำร้านอาหารแล้วนี่
ขุ ดสระหมดเลย <laughs> ที่ของเขานี่แต่ก่อน
ทำร้านอาหาร ที่พักผ่อนนะ
เขา มีรถตัวเล็กเขาไม่มีดินเขาก็ขุดขายหมดเลย ทีนี้ก็เป็นสระหมดเลย
ถึงนรกนี่ นี่ไผ่อะไรเนี่ย
ฮะ
ไผ่ไต้หวันเนี่ย
ไผ่ไต้หวัน
นี่อู้มะละกอเนาะ
อู้ ปาด
ครับ
สูงเถอะวะ
ปลูกมะละกอนะ แล้วก็มีนี่บักซีดาเนี่ย
โอ้มะละกออะไรวะพันธุ์อะไรนะเนี่ยสูงเนี่ย
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เอาไป clearing โรงเรียนแล้วก็เอาดินมาถม เอามาทิ้งเนาะ
ครับ
มันขึ้นเอง
มะละกอนี่นะ
โอ้
อู้มันกี่เม็ดวะเนี่ยไม่ใช่ 4-5 เม็ดบ่
ต้องเดี๋ยวต้องถ่ายรีวิวให้คนดูหน่อยเนาะ
เอ้ย นี่
โอ้นู่น
โคตรสูง
สุกแล้วดิ
สุกแล้วโอ้ยสูงนะมะละกอโอ้ย
เอาพันธุ์ไปปลูก
มะละกอพันธุ์อะไรวะเดี๋ยวดูก่อนปาดมะละกออะไรวะเนี่ยสูง
ทุเรียนนี่ทุเรียนไหมนี่
ไหน
นี่ไงทุกปุ๋ยนี่
โอ้อันนี้มีทุเรียนอีกโอ้ใบชาตินี่เดี๋ยวพามาดูมะละกอ ประมาณ
บ้าอะไรเลย
5 เมตรอะ
10 เมตรนี่นี่มาพี่มาพี่
บักทันเดี๋ยวพาชมสวนเลยครับ ก่อนจะดูแมคโครดูฮะ
ทันนี่บักทัน
อันนี้บักทัน
บักทันลายนี่
อันนี้บักซีดาโอ้
ค้างคาวกินหมดแล้วนะ
โอ้ไอ้หำใหญ่ทำไมมันยาวแต่วะ
มันบ่เห็นบ่
โอ้ยาวแต่วะ
จะต้องถ่ายแนวริ้วนะ แนวยาว
5 เมตร เก็บกินยากด้วยนี่ เฮ้ยทำไมไม่เอาไปขายตามตลาด
จะทำซุ้มยื่นไป
ตามตลาดเขาเอาไปตำส้มตำเนี่ยกิโลละ
เดี๋ยวผมจะเอาพันผมจะเอาพัน
กิโลละ12 บาท
เนาะ
เก็บขายเลยครับ อันนี้ก็เก็บไปขายได้นะตามสวนเนี่ยอู้เนี่ยมะละกอ
พันนี่ปลูกต้องปลูกยังพันเพิ่งปลูกได้ไม่ถึงปีนี้นี่ออกแล้วเนี่ย
พันไร้เมล็ดบ่
ใช่ใช่
ใช่ใช่วันนี้ก็อันนี้สูงประมาณ2 เมตรเอ้ย
เดี๋ยวทำ
อันนี้เขาเรียกพันธุ์อะไรไม่รู้มะละกอเนี่ย
ร้านอาหารเนาะตัวนี้เนาะ
เออไปขายได้เลยด้วยนี่
แอบแซบเนาะร้านอาหารแอบแซบเนาะ
ครับแอบแซบอันนี้
แคบแคบ
มันจะเป็นเศรษฐกิจเอ้ยทำไมต้นนี้มันล้มอ่ะ
โอ้
ล้มเลยนี่
ใช่ใช่
ตายเนี่ย
ยิงเพิ่นทักบอก
หึ
อู้เอ้า
ดึงขึ้นมา
โอ้เหลือดอกเสียบเลย
โอ้ยตายละให้มันล้ม
ต้องค้ำเนาะ
ค้ำหาอะไรมาค้ำเนี่ยครับ
ไปเดี๋ยวดูตั๊กแตน
ไปเดี๋ยวเราพาไปดูตั๊กแตนอันนี้สวนเต็มไปด้วยหญ้ามันรกมากโอ้นี่ตั๊กแตนอยู่ตรงนี้ครับ
ผมยังไม่ปิดคลิปเลยว่ะ
เนี่ยเราเคยมาหลายครั้งแล้วครับตรงนี้
นี่ลงผักตบเพราะว่า
แต่เลี้ยงปลาเนี่ยไม่เคยจับ ไม่เคยจับ ไม่เคยจับเลยนี่เคยจับยังได้กี่ตันเนี่ย
ได้ประมาณ1,000 กว่าตัน
1,000 กว่าตันครับ แต่เจ้าของไม่เคยเข้ามาในสวน เพราะว่าเขาจะเดินถ่าย YouTube เดี๋ยวพามาดูตั๊กแตนปาทังก้าเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่ฮิตมากตอนนี้ เฉพาะไข่ขีดละ 10,000 บ่ อ๋อ ขีดละพัน <laughs> กิโลละ 10,000 พามาดูเลยครับ ไหนจ้ะ เฮ้ย มันเข้าตรงไหนนี่ ตรงนี้บ่ เดี๋ยวมันตกใจ ไม่มีที่เข้าครับ เรามากับเสี่ยใหญ่นะ ชาติเจริญทรัพย์ ทำทุกอย่างครับ ตอนนี้ก็ผลิต
นี่ครับ
ตั๊กแตนปาตังก้า
ครับ ดูดิ ดูข้างบน นี่กำลัง ยังไม่ถึงเดือนครับ
อันนี้กี่เดือนเขาจับขาย
45 วัน
45 วัน
อันนี้
มีคนมารับไปเลยใช่ไหม อันนี้
โอ้ย รับไม่อั้น
เนี่ยตัวใหญ่เหรอ อันนี้เริ่มตัวใหญ่แล้ว ลองเอาตัวใหญ่มาโชว์ดู
โอ้ แกล็อกไว้นี่
โอ้
ล็อกไว้
ล็อกเอาไว้ครับ ห้ามมาเปิด
นี่น่าจะประมาณ 20 กิโลได้ หรือ 30 โล ถ้า
กิโลละเท่าไหร่
โลละ 400 ขาย
ก็คือรับไม่อั้นใช่ไหม กิโลละ 400
350 รับไม่อั้น
อ๋อ อันนี้
เป็นที่นั่งดื่มนะตรงเนี้ย
บ่ ที่นั่งดื่มบ่
ครับ แต่ว่า
อันนี้มาให้ตั๊กแตน ปาตังก้าครับ โอ้ มันสวยดิ
มันยังเล็กอยู่
พาไปดูไอ้ตัวใหญ่หน่อยไป อันนี้ตัวเล็ก
ส่องตรงนี้ดิ ส่องตรงนี้ดิ
เนี่ย โอ้
โอ้ กองตรงนี้ไหม
ใครสนใจก็มาซื้อกับป๋าชาติได้นะ
ติดต่อได้ ไข่ก็มี
ไข่ก็มี เอ้ย เบอร์โทรอะไรนะ เบอร์โทรอะไรนะของตำรวจ 098
272
272
3752
3752 ครับ คุยกับไอ้หำใหญ่ได้เลย
ไอ้เสียกปะ
ไป เดี๋ยวเราไปดูปาตังก้ากันครับ อีกคอกหนึ่ง